เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ที่จริงก็จะว่าจะมารีวิวเมื่อวานนี้นะครับผมแต่ว่าเมื่อวานนี้เกิดอาการแบบว่าชื่อเจ็บคอแล้วก็แบบ มีอาการไอนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเก็บสถิตินะครับผมคือผมก็แจ้งไว้ที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วคือตอนเนี้ยผมได้ทำการเปิดพัดลมก่อนคือไม่ใช่หรอกกูร้อนแล้วคือ มันไม่ได้ร้อนจากอะไรหรอกครับผมกูร้อนจากดันใหม่มานะครับแล้วคือดันใหม่เป็นดันอะไรที่แบบว่าคือเหี้ยมากคือแบบเป็นอะไรที่ถือว่า กัดฟันอะต้องพูดว่ากัดฟันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาทำการพูดกันก่อนนะครับผมว่าในดันใหม่นี้มีอะไรบ้างนะครับผมและรู้ว่าไอ้คอนเนอร์มันใส่อะไรมาอีกนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยนะครับผมโอเคไปกันเลย โอเคครับผมก็กลับมาที่หน้านี้นะครับผมคือจะบอกว่าไอ้ด้านเนี้ยแม่ง คือไม่อยากจะพูดถึงเลยนะครับผมแต่ว่าตอนแรกคือว่าแบบคงจะง่ายมั้งอีเคที่ไหนได้อียากชิบหายนะครับผมเดี๋ยวเราจะอ่านตั้งแต่ จากบนลงล่างเลยนะครับผมก็แพท ที่จะเข้ามาก็จะมีตั้งแต่เพิ่ม dungeon พิเศษนะครับผมลงได้12คน ด้วย NPC เรกุที่น้ำพุเมืองแสงก็จะเป็นเรกุที่จะอยู่ตรงหน้าน้ำพุเนาะ อันที่2ก็จะเป็นเพิ่มสูตรการครับอาหารใหม่ของจามอน แล้วก็อันที่3เพิ่มสูตรแรกของใหม่ที่เปโตอันที่4เพิ่มไอเทมร้านค้าชินฟูเพชรไรเฟิลแล้วก็สุ่มสัตว์เลี้ยงห่วงยางอันที่5เพิ่มลิลินไอเทมลอยกระทงและบัตรกิจกรรมทำดันใหม่25จิว อันที่6ก็จะเป็นถอดไอเทม drop จากขนมไหว้พระจันทร์ก็คือถอดเอาออกเลยอันที่7ถอดดันฮาโลวีนอันที่8ก็คือถอดไอเทม drop จากดันฮาโลวีน ก็คือแบบมันจะ ก็คือถอดไอเทม drop หมดเลยอะง่ายๆเลยว่ากันนะครับผม ก็โอเคต่อไปเป็นรายละเอียดของ dungeon ลอยกระทงเทคนิคการดันลอยกระทงด่วนไอเทมฮาโลวีน shop และค้าของราซานจามอนจะขยายถึงวันที่1พฤศจิกายนก็คือไอเทมของฮาโลวีนทุกชิ้นนะครับผมจะถูก ถึงวันที่1พฤศจิกายนตอนนี้คือวันที่31แล้วไง วันที่31แล้วนะครับผมโอเคส่วน การที่จะแบบว่า ในฮาโลวีนอ่ะก็จะมี อยู่ที่ประกาศมั้งนะน่าจะอยู่ที่ประกาศเพราะว่า มันคือผมอะได้ดูแต่อัปเดตไงนี่ครับผมนี่ไงการอัปเดตก็นี่ครับผมอัปเดตมาใหม่นะครับผมตอนรับวันลอยกระทงก็จะมีตั้งแต่ปลดล็อก patch level 90 เพิ่ม dungeon ใหม่เทศกาลลอยกระทงสูตรอาหารใหม่ชามอนสำหรับเทศกาลลอยกระทงแล้วก็ไอเทมสำหรับลิลิน shop คือผมจะบอกว่าด่านแม่งกว้างนะด่านแม่งกว้างจริงยอมรับนะครับผมด่านใหม่นั่นเป็นอะไรที่ถือว่าเหี้ยพอสมควรนะครับผมโอเคต่อไป New Patch อัปเดต patch ใหม่วันที่ 28 ตุลาคมเวลา 7:00 น.ก็ตามนี้นะครับผมอาหารเปโตก็จะผมจะไม่อธิบายอะไรมากนะครับผมเพราะว่ามันเยอะเกินนะครับผมโอเคแต่ว่าไออาหารแม่งดูแต่ละอย่างคือแบบเหี้ยแม่งใช้เยอะชิบหาย คือใช้เยอะมากเลยนะครับผมใช้เยอะแบบใช้เยอะแบบใช้เยอะโคตรเลยนะครับ โอเค ก็รู้สึกคลิปนี้น่าจะเดี๋ยวผมจะ ไอ้นี่ละกันเนาะน่าจะทำการจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมมันไม่มีอะไรเนาะแต่ว่า ดันใหม่ผมจะไม่ทำการอัดคลิปแต่จะ stream เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับคือถ้าอัดคลิปนะ มี lag อะคือแบบไอ้เหี้ยคือ lag มากมัน lag แบบ lag โคตรๆเลยนะแล้วคือคอนเนอร์มันเพิ่งมาปรับแบบ frame rate ให้มันลดลงนิดนึงก็ถือว่ามัน lag น้อยลงก็จริงแต่ถ้าเกิดผมเวลา stream เครื่องมันร้อนด้วยเนาะก็เนื่องจากแบบว่า น่าจะ lag อะ <laughs> lag พอตัวเลยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปในวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะก็ถือว่าไม่เร็วนะผู้ติดตามผมก็รู้สึกแบบดีใจหน่อยแล้วกันนะครับผมเพิ่มมาทีละนิดทีละหน่อยก็โอเคค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวแล้วกันนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย